สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูไก่ทอดแซ่บกัน ก่อนอื่นเราก็มาตัดไก่ก่อนนะคะ ไม่ต้องตัดเป็นชิ้น เล็กมากใหญ่มากนะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็หมักด้วย กระเทียมผงนะคะ ถ้าใครไม่มีกระเทียมผงก็ใช้เป็นกระเทียมสด แต่ว่าปั่นให้ละเอียดแล้วกันเนาะ พริกไทยดำนะคะ พริกไทยป่น เกลือนะคะ โรยให้ทั่วนะคะ กลับประมาณ1ช้อนชา แล้วก็พริกนะคะ แล้วแต่ความชอบเผ็ด แล้วก็น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ผงกะหรี่นะคะ จากนั้นก็คลุกมันค่ะ จากนั้นก็เติมแป้งนะคะ แป้งสาลีเนาะ ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คลุกมันค่ะ ถ้ามันแห้งเกินไปเนาะ เราก็เติมน้ำนะคะ เติมนิดนึงก่อนเนาะ ไม่ให้มัน เปียกมาก ถ้าน้ำยังไม่พอก็เติมลงไปอีกนิดนึง แล้วก็คลุกมันอีกครั้งหนึ่งดูว่ามันจะ เหนียวพอที่จะไปชุบกับเกล็ดขนมปังได้ไหมนะคะ ก็ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะคะ พักมันไว้อีกประมาณ30นาทีเนาะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอามาคลุกกับเกล็ดขนมปังนะคะ เพื่อเตรียมทอด น้ำมันนะคะเราจะใช้ไฟต่ำนะคะในการทอดเนาะ แล้วก็ ทอดในตอนที่น้ำมันมันร้อนจัดเลยนะคะ เราก็จะใส่ ลงในหม้อทอดให้มันหมดในครั้งเดียวเลย เพราะว่ามันมีไม่เยอะเนาะ ก็ ถ้ามัน เหลืองแล้วนิดนึงนะคะ เราก็กลับด้านนะคะ สีก็เริ่มโอเคแล้วนะคะ เราก็สามารถ เอาออกจากหม้อทอดได้เลยนะคะ ใช้ทิชชู่เปเปอร์ชุบน้ำมันออก ก็เสร็จแล้วนะคะ ไก่ทอดแซ่บก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ